เราต้องยอมรับนะว่าผู้ชายบางคนนะคะคบเราเพราะผลประโยชน์ เราอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงตามสเปคของเขา แต่เขาคบเราเพราะว่าเราอะค่ะ ให้ผลประโยชน์เขาทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นทำให้เขามีความสุข support เขาในทุกๆด้าน เขาคบเราคั่นเวลาเพื่อรอคนที่ตรงสเปคเขาเข้ามาค่ะพอถึงเวลาที่เขาเจอคนที่ตรงสเปคเขาเข้ามา เขาก็ถีบหัวส่งแล้วเขาก็ไปคบคนใหม่โดยที่เขาไม่สนใจหรอกว่าเราจะรักเขาสนใจใส่ใจทำดีกับเขาแค่ไหน อย่างที่เขาบอกเลยค่ะว่าความรักความซื่อสัตย์ซื้อใจใครไม่ได้ค่ะ เพราะคนคนนั้นที่เขาคบเราเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เราเป็นตัวจริงอยู่แล้วคบคั่นเวลาค่ะ แก้เหงาแก้เสี้ยนเห็นไหมเขาคบเราเพราะผลประโยชน์พอหมดประโยชน์เขาก็ไป เพราะฉะนั้นผู้ชายบางคนนะคะเขามีปมปัญหาชีวิต เขาคบใครก็เพราะว่าความเห็นแก่ตัวของเขา แล้วเราไปอยู่กับคนที่เห็นแก่ตัวเรามีความสุขไหม เราต้องมองความเป็นจริงนะคะ ชีวิตเราทุกวันนี้สอนให้เราเติบโตปาเองมองบวกคิดบวกค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ถึงขนาดจะจมอยู่ในความทุกข์ไปตลอดชีวิต อยู่แล้วไม่มีความสุขอยู่ไปเพื่ออะไรอะเกิดมาชาตินี้ก็ไม่รู้ว่าชาติหน้าจะได้เกิดไหม เอาเป็นว่าชีวิตเนี้ยใช้ให้มีความสุขสานต่อความฝันเป้าหมาย เราเกิดมาจากความรักของพ่อกับแม่ เรามีเพื่อนมีคนที่รักเรามากมาย แค่คนคนเดียวอะค่ะ จะเป็นอะไรไปถ้ามันเดินจากไปก็ต้องอดทนอยู่กับความเป็นจริงแล้วก็ใช้เวลานะ เข้าใจตัวเองให้มากๆหน่อย อย่าพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันทำให้เราทุกข์แล้วเราไม่มีความสุข เพราะสุดท้ายคนที่พาเราออกมาจากจุดนั้นน่ะได้ก็คือตัวเรานะคะ